บ้านสมบูรณ์หมู่ที่สามตำบลกุดหวายเป็นหมู่บ้านที่ชาวบ้านมีวิถีชีวิตผูกพันอยู่กับน้ำ เนื่องจากที่ตั้งของหมู่บ้านอยู่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยพอกมีเนื้อที่มากกว่า เจ็ดพัน ไร่ นับว่าอ่างลำพอกนี้เป็นแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกุดหวาย นอกจากนี้แล้วยังเป็นแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมีพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งพันธุ์นกหลากสายพันธุ์และพืชน้ำนานาชนิด ที่สำคัญคือต้นกกซึ่งสามารถนำมาทำเป็นของที่ระลึกของใช้ในชีวิตประจำวัน และอ่างลำพอกยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกด้วย บ้านสมบูรณ์เป็นชุมชนริมน้ำวิถีชีวิตของชาวบ้านจึงผูกพันอยู่กับน้ำ ผลผลิตส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับน้ำเช่นการลงเรือจับปลายกเยาะสินค้าจากปลาสดการแปรรูปปลาการทอเสื่อกกเป็นสินค้า OTOP ชาวบ้านสมบูรณ์มีอาชีพหลักคือการทำนาข้าวและประมงพื้นบ้าน ส่วนอาชีพรองคือการผลิตสินค้าจากต้นกก บ้านสมบูรณ์เป็นชุมชนริมน้ำเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้คือความงดงามของธรรมชาติผสมผสานกับวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมระหว่างคนกับน้ำเช่นประเพณีสงกรานต์ริมอ่างลำพอกการละเล่นรำสวิงรำช้อนแมงดา ที่สำคัญสำหรับนักชิมที่นี่มีเมนูเด็ดจากปลาอ่างลำพอกหลามปลาหมกปลาปลาอ่างต้มแซ่บมะดัน แต่ถ้ามาเยือนบ้านสมบูรณ์ช่วงหน้าแล้งก็จะได้เห็นควายน้ำหรือฝูงควายที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นับร้อยตัวหากินหญ้าที่อยู่ใต้น้ำในอ่างลำพอกเป็นไฮไลท์ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในภาคอีสานจนได้รับการขนานนามจากนักท่องเที่ยวว่าหมู่บ้านควายน้ำแห่งภาคอีสานหน้าหนาวนักส่องนกต้องไม่พลาดที่จะมาชมความงามของฝูงนกเป็ดน้ำที่อพยพหนีหนาวมาตามฤดูกาล รวมทั้งนกนานาพันธุ์ที่หากินอยู่บริเวณอ่างลำพอก สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสวิวทิวทัศน์และบรรยากาศอันงดงามน่าประทับใจต้องมาชมพระอาทิตย์อัสดงที่อ่างลำพอกรับรองได้ว่าจะประทับใจแบบไม่รู้ลืมอย่างแน่นอน บ้านสมบูรณ์ตำบลกุดหวายพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบของชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีภายใต้สโลแกนที่ว่า สัมผัสวิถีชีวิตคนริมอ่างมหัศจรรย์ควายน้ำ ชาวบ้านสมบูรณ์หล่อหลอมหัวใจเป็นดวงเดียวกันเพื่อผลักดันให้เกิดกิจกรรมดีๆในชุมชนเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนทุกครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและจะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งอีกชุมชนหนึ่งของอำเภอศรีขอรภูมิ